สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร คำนามและรู้ไหมคำนามคืออะไร
คำที่ใช้เรียกในชีวิตประจำวัน
เออคำอะไรนะ
คำที่ใช้เรียกคนสัตว์
เออคำที่ใช้เรียก
คน
คน
สัตว์สิ่งของสถานที่
สถานที่ อ่า และรู้ไหมคำนามมีทั้งหมดกี่ประเภท
ห้า
เออคำนามมีห้าประเภทอะไรบ้าง
สามัญสามัญนามสามัญนามพหุนามอาการนามลักษณะนาม
อะไรนะ ลักษณะนามเออเดี๋ยวจะมาดูกันว่าห้าประเภทเนี้ยมันแบ่งยังไง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแต่ละประเภท มันจำแนกแยกกันแบ่งกันยังไงว่า แต่ละอย่างคำแต่ละอย่างเนี่ยมันคือคำนามชนิดไหน อ่ะเมื่อกี้บอกแล้วมันมีทั้งหมดกี่ประเภทนะ
ห้า
ห้าประเภท เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าแต่ละประเภทเนี่ย แป๊บหนึ่งอีกแล้ว อ่ะ อ่ะคำนามคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อ
โอ้
คนสัตว์ สิ่งของสถานที่หรือ คำกริยาต่างๆ ซึ่งแบ่งออกกี่ชนิด
ห้า
ห้าชนิดอะไรบ้าง
สาม
สามัญนาม เออ ลองทายดูซิสามัญนามคืออะไร
สามัญ ไม่เจาะจง
เออคำที่ไม่เจาะจงแล้วมันไม่เจาะจงยังไง
ไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อเรียก
มันเป็นคำที่เรียกชื่อ เฉยๆ หรือว่าอะไร ไหนใครตอบได้หนึ่งคะแนน อธิบายมาให้ครูเข้าใจซิคำสามัญนามคืออะไร
ไม่เจาะจงครับ
อะไรนะ
ไม่เจาะจง
เออ ไม่เจาะจง ไม่เจาะจงอย่างไร
ไม่ไม่มีชื่อ
เพราะไม่มีชื่อคน
ไม่มีชื่อครับไม่มีชื่อไม่มีชื่อ
เออ ไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อยังไง
โรงเรียน
อ่า เช่น มีสามัญนาม เช่นคำว่าอะไร
โรงเรียน
โรงเรียน ใช่ไหม
โรง
อะไรอีกคำเรียกต่างๆ
โรงพยาบาล
โรงเรียน
โรงพยาบาลสถานีตำรวจ
โรงพยาบาล อะไรอีก สถานีตำรวจ เออ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แต่ละคำเนี่ยมันคือคำอะไร อ่ะ มาดูอันแรก สามัญนามก็คือคำนามทั่วไปที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่ต่างๆที่มันไม่เฉพาะเจาะจง แค่เป็นชื่อเรียกเฉยๆ แต่ยังไม่เจาะจงว่าที่นั่นคือที่ไหนหรือคนนั้นเป็นใคร เช่นคำว่าอะไร
เด็ก
เด็ก เออ อะไรอีกที่เราใช้เรียกที่ไม่เจาะจง โรงอะไร
โรงเรียน
เออ โรงเรียนอะไรอีก
สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจ
สถานีแท็กซี่ วัด
บ้าน น้ำ อะไรอีก ข้าว
ป้า
ป้า
ทีวี
อ่ะ อันนี้ก็คือคำนามทั่วไปก็คืออะไร สามัญนามอ่ะต่อไปเรามาดู
วิสา
ต่อไปเราจะมาดูวิสามัญนาม สามัญนามก็คือคำนามอะไรนะสงกรานต์ คำนามอะไร
คำเจาะจง
เจาะจงไหม
ไม่
เออคำนามที่มันไม่เจาะจง สามัญนามเจาะจงหรือไม่เจาะจงไม่เจาะจงอ่ะต่อไปเราจะมาดูคำนามชนิดที่สองก็คืออะไร
ไม่เจาะจง วิสามัญนาม
วิสามัญนาม วิสามัญนามก็คือคำนามที่มันชี้เฉพาะเจาะจงทำให้เรารู้ว่าเขากำลังเรียกใครหรือพูดถึงใครหรือเราจะไปสถานที่ไหน เช่นสมมุติว่าเราเรียนอยู่โรงเรียนอะไร
วัด
อ่ะโรงเรียนวัดกระเฉดเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นสามัญนามใช่ไหม สามัญนามฉันเรียนอยู่โรงเรียน แล้วคนอื่นรู้ไหมว่าเราเรียนอยู่โรงเรียนไหน
ไม่
ไม่รู้ เออ แต่วิสามัญนามเราระบุให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เช่น ฉันเรียนอยู่โรงเรียนวัดกระเฉด มันเจาะจงมากขึ้นไหม เออ เจาะจงมากขึ้นและทำให้เรารู้ว่าเราอยู่โรงเรียนไหน อันนี้ก็คือ วิสามัญนามคือทำให้เรารู้คำคำนั้นว่ามันเป็นสถานที่ไหนเจาะจงมากยิ่งขึ้น อ่ะ เช่น ฉันกำลังไปจังหวัดเชียงใหม่
จังหวัด
ถ้าถ้าเป็นคำว่าจังหวัดเฉยๆจะเป็นอะไร ไม่เจาะจงเรียกว่า สามัญนาม แต่ถ้าจังหวัดเชียงใหม่จะเป็นวิสามัญนาม เพราะว่าอะไร เออ มันเจาะจง เรารู้ใช่ไหมว่าเราจะไปจังหวัดไหน เออ หรืออ่ะ เลขที่
สิบแปด
ยี่สิบเก้า
จ๋า
ใช่ เออ ยี่สิบเก้า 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 พระ
อภัย
อภัยมณี เป็นคำสามัญนามหรือวิสามัญนาม เป็นวิสามัญนามเพราะว่าอะไร เจาะจง เจาะจงอย่างไร
เขาไม่มีชื่อ
เออ มันมีชื่อใช่ไหม รู้เลยว่ากำลังพูดถึงใคร พระอภัยมณีอยู่ ต่อไปเลขที่
ยี่สิบแปด
สิบแปด
เอาอีกแค่เดียว พูดสิบแปดตลอดเลย
โรงพยาบาล เป็นสามัญนามหรือวิสามัญนาม
สามนามครับ
เป็นสามัญนามเพราะว่าอะไร
มันไม่มีชื่อเรียกครับ
เออ มันไม่มีชื่อเรียก แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลระยองเป็นอะไร
วิสามนามครับ
เป็นวิสามัญนามเพราะว่า มีชื่อเรียกมันเป็นยังไงเฉพาะเจาะจงอ่ะต่อไป อ่ะมาดูประโยคอ่านว่าอะไรอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ครอบครัวของฉันไปเที่ยวจังหวัดสุโขทัย
อ่ะเราจะรู้ได้ยังไงประโยคนี้มันเป็นประโยคที่มีวิสามัญนามดูจากตรงไหน
รู้จัก
เออดูจากอะไรนะสุโขทัยแต่ถ้าไม่มีคำว่าสุโขทัยจะเป็นอะไร
สามัญนาม
สามัญนามเพราะว่ามันเป็นยังไง
ไม่เจาะจง
ไม่เจาะจงอ่า ต่อไปเป็นสมุหนามสมุหนามก็คือ คำนามที่มันอยู่
รวมกัน
กันเป็นยังไงรวมกันเป็นหมวดเป็นหมู่อยู่รวมกันเยอะๆซึ่งเขาจะใช้เรียกทั้งคนสัตว์สิ่งของต่างๆที่มันอยู่รวมกันเช่นฝูงอะไร
ปลา
ฝูงปลา คนที่เล่นดนตรีหลายๆคนเรียกเป็นอะไรวงดนตรี ทหารกองทหารโขลงช้างโขลงช้างคืออะไรช้างที่อยู่รวมกัน เป็นฝูงหลายๆตัวมากกว่าสิบตัวยี่สิบตัวนี้เรียกโขลงช้างอ่ะเราวันนี้เราใส่เสื้ออะไร
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลชุดอะไรล่ะ เออชุดลูกเสือเราไปเรียนคาบลูกเสืออยู่ด้วยกันหลายๆชั้นเนี่ยเราเรียกว่าอะไร
เสือ
เออกองลูกเสือคำว่ากองลูกเสือเป็นคำนามชนิดไหน
คน วิสามัญนาม
สา วิสาหรือสมุหนาม
สมุหนาม
ใครตอบวิสายกมือ ใครตอบสมุหนามยกมือตอบสมุหนามเพราะว่า
มันมีคำว่ากอง
มันมีแล้วเออมันมีคำว่ากองและคนอยู่ด้วยรวมกันเป็นไง
หลายคน
หลายคน คนเรียกเป็นฝูงไหมไม่เออ คนเรียกเป็นหมู่คณะนะคะ อ่ะต่อไปประโยคคุณครูอยู่ด้วยกันหลายๆคนเรียกฝูงไหม
มา
ไม่เราเรียกว่า
พวก
คณะครู อ่ะและพระสงฆ์อยู่ด้วยกันหลายๆรูปเราเรียกอะไร
ลูก
พระสงฆ์เราเรียก
ลูก
รูปแต่ถ้าอยู่รวมกันหลายๆรูปแล้วเรียกว่าคณะอะไร
คณะคณะคณะลูก
คณะสงฆ์คณะสงฆ์ เอออันนี้ก็คือ คำอะไรที่อยู่รวมกันเยอะๆเป็นหมู่ สมุหะนามต่อไปอันนี้ชนิดที่เท่าไหร่แล้ว
สาม
สามต่อไปชนิดที่สี่ ชนิดที่สี่ก็คือ
ลักษณะนาม
ลักษณะนามก็คือคำนามมักจะอยู่นำหน้าหรือ ใช้แสดงรูปลักษณะต่างๆของสิ่งของนั้นๆและส่วนมากเนี่ยมันมักจะอยู่หลังจำนวนนับเสมอเช่นสุนัข
สี่
สี่ตัว อยู่หลังจำนวนนับสี่เป็นจำนวนนับไหมเป็นคำว่าตัวเขาเรียกว่าอะไรลักษณะนามต่อไปแหวนสองวงคำไหนคือลักษณะนาม วง มันบอกลักษณะไหมว่ามันเป็นวง
ไม่
แหวนเป็น เออ เป็นวงมันบอกลักษณะไหม บอก ต่อไปกระดาษเก้าแผ่น
แไม่ใช่แปดแผ่นอ่ะ
ไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ดินสอหนึ่ง
แพ้
ปากกาหนึ่ง
แพ้
ปากกาหนึ่ง
แพ้
ปากกาหนึ่งด้าม
แพ้
เออคำข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ลักษณะ
ตา
นาม มะพร้าวหนึ่งลูก ส้มหนึ่ง
บ้าน
ส้มหนึ่ง
เมสซี่
อันนี้ก็คือการบอกลักษณะนาม อันนี้คือชนิดที่เท่าไหร่แล้ว
สี่
ชนิดที่
สี่
สี่ ต่อไปมาดูชนิดสุดท้าย ชนิดสุดท้ายก็คืออะไร อาการนาม อาการนามก็คือคำนามที่บอกกริยาอาการไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ และอาการนามสังเกตได้ง่ายๆเลย มักจะมีอยู่สองคำนำหน้าคือคำว่าการกับความ เช่นคำว่าอะไรบ้างที่มันจะนำหน้าได้การกับความ ยกมือ
ความดัน
ความดัน
ความอดทนครับ
ความอดทน
ความพยายามครับ
ความพยายาม
การบ้านครับความรักครับ
ความรัก
ความการบ้านครับ
การบ้าน
ความมีน้ำใจความตั้งใจ
ความตั้งใจ ความสุข
โอ้ความสำคัญความการงาน
การงาน
ครับ
ความซื่อสัตย์
ความสำคัญ
ความสำคัญ
ความมีวินัยครับโอ้ครับ
ความมีวินัย
ความเจริญ
ความเจริญ
เจริญพรความดีครับ
ความดันไปแล้ว
ความดีครับ
เออ ความดี อะไรก็ตามที่มันขึ้นต้นด้วย การกับความก็คือ อาการนามใช่ไหมอ่ะ เรารู้ไปแล้วทั้งห้าชนิด อ่ะ มีอะไรบ้าง อันแรกเลย
สามัญ
สามัญนามคือคำนามอะไร
คำนาม
ไม่เฉพาะเจาะจง อันที่สองคือ วิสามัญนามเฉพาะเจาะจงไหม เฉพาะเจาะจง ต่อไปค่ะ อย่างที่สามคือ สมุหนามคืออะไร
ที่อยู่รวมกัน
เออ อะไรก็ตามที่มันอยู่รวมกันเป็นหมวดเป็นหมู่ อันที่สี่คือคำนามชนิดไหน ลักษณะนามคืออะไร คำที่บอกอะไร ลักษณะต่างๆ ต่อไปอย่างที่ห้าคือ เออ อาการนามคืออะไร
ความความความที่บอกความนำหน้า
เออ คำที่บอกกริยาอาการของคนสัตว์สิ่งของต่างๆ และมักจะมีคำว่าการกับความนำหน้าเสมอ อ่ะ เราเรียนไปทั้งหมดห้าชนิดแล้ว เดี๋ยวครูจะให้เล่นเกม
เย้
เล่นเกมทายคำนามทั้งห้าชนิด ใครตอบถูกจะได้คะแนนไป
ไม่ได้ใช้สมุดหรอครับ
อ่ะเคยเคยเล่นกล่องสุ่มปะ
เคยครับ
อ่าอันนี้คือเกมอะไร ลาบูบูชวนคิดคำนามอ่ามาดู คำนามนะคะอ้าวร้องพร้อมกันหนึ่งสองสาม คำนามนั้นคือใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของถูกต้อง หนึ่ง อ้าว อ่ามีหกไหมไม่มีอ่า ตบมือ อ่าเมื่อเราร้องเพลงเสร็จแล้วนะคะเราจะมาเล่นอะไร เกมพร้อมไม่พร้อม อ่าเลือกกล่องไหน อ่ะ หนึ่ง สองสามปอเช่ ปอเช่สิบแปด สุดสาครเป็นตัวละครจากเรื่องพระอภัยมณีคำว่าสุดสาครเป็นคำนามชนิดใด วิสามัญนามใช่หรือไม่ใช่ ทำไมถึงเป็นวิสามัญนาม ถูกไม่ถูก ถูกปอเช่บวกหนึ่ง อ่าได้อยากแข่งใช่ไหม อ่าเดี๋ยวจะแข่งเป็นผู้ชายกับผู้หญิง ใครชนะได้บวกหนึ่งไปในวันนี้ อ่าใครจะเริ่มก่อนผู้หญิงหรือผู้ชาย ให้ผู้ชายเริ่มก่อน อ่าผู้ชาย เลือกกล่องไหนจ๊ะ อ่าผู้ชายออกมาเลือก อ้าวเจ็ดสงกรานต์อ่านให้เพื่อนฟังสิ
ฉันจะทำอย่างไรกับขยะ สมุหนามครับ
คำว่ากองเป็นคำนามชนิดใด คุณตอบว่า เพราะว่า ถูกไม่ถูก หนึ่งคะแนนอ่าต่อไปผู้หญิงออกมา ผู้หญิงใครจะมา อ้าวผู้หญิงเลือกกล่องไหน ต้องตอบด้วยกัน
สิบแปด
อ่า เมื่อกี้เลือกอะไรลูก สิบสิบสี่ อ่าอ่านให้เพื่อนฟัง คุณครูสมศรีเขาขีดเส้นใต้คุณครูสมศรีคุณครูสมศรีเป็นคำนามชนิดไหนผู้หญิง เป็นวิสามัญนามเพราะว่า อ่ากดเฉลยสิถูกไม่ถูก อ้าวเมื่อกี้ มีการผิดพลาดนิดหน่อย เมื่อกี้เลือกอะไรนะ สิบ อ่าสิบสี่เฉลยวิสามัญนามถูกไม่ถูก อ่าต่อไปทุกคนห้ามบอกนะผู้ชายส่งตัวแทนมา ทุกคนห้ามบอกให้ ทำเอง อ่าเมสซี่เลือกอันที่สิบอ่านให้เพื่อนฟัง
ภูเขาไฟฟูจิอยู่ไหนประเทศญี่ปุ่น
อ่าภูเขาไฟฟูจิเป็นคำนามชนิดไหน ตอบมาก่อนค่อยกดเฉลย สิบ
สามเลยนะ
วิสามัญนามเพราะว่าอะไร อ่าถูกไม่ถูกกดเฉลยสิ ผู้ชายได้เท่าไหร่แล้ว สอง อ่าผู้หญิงส่งตัวแทนมา อ้าวเร็วไม่งั้นครูตัดคะแนนให้ผู้ชายแล้วนะ อ่า อ่าเร็วเลือกกล่องไหน
ต้องจุ่มไหนดีจ้า เดินเนี่ยโอ้เอา
ซ้ำไหมซ้ำเปลี่ยนใหม่
เอาสามไม่ได้คะแนน
อ้าวเลือกใหม่ซ้ำเมื่อกี้เมสซี่เลือกไปแล้ว อ่า อ่านให้เพื่อนฟังสิ ไข่ฟองนี้เป็นไข่เป็ดคำว่าฟองเป็นคำนามชนิดไหน เออมันบอกอะไรเรา ไข่มันเป็นทรงแบบไหน มันบอกลักษณะอะไร เออบอกลักอะไร ลักษณะนามถูกไม่ถูก กด อ่าผู้หญิงหนึ่ง อันนี้ข้อตัดสิน ข้อสุดท้าย อันนี้จะไม่มีการใบ้เกิดขึ้น ปอเช่มากดไม่ได้เลย อ่าสิบเจ็ดคุณครูให้การบ้าน อ่าคำที่ขีดเส้นใต้คือคำนามชนิดไหน อาการนาม ว่า ถูกไม่ถูก กดเฉลยสิ อันนี้มันเฉลยผิดจริงๆต้องตอบอะไร อาอะไร อาการนามเพราะมีคำว่า การผู้ชายบวกหนึ่งอ่าต่อไปผู้หญิง
ผู้หญิงตัดสินเลยครูผู้หญิงไม่ไป
อ่าผู้หญิงมาใครตัดสินแล้วนะ
ไม่ใช่
ห้าสี่
สามสอง
อ่าผู้ชายได้ไปแล้วถ้าผู้หญิงผิดผู้หญิงหมดเลยนะคะ อ่าห้ามบอกห้ามบอกอ่ากดเลยค่ะ
การจะบัง แล้วไม่ยุ่งคนหญิง
อ่า อ่านให้เพื่อนฟังซิอ่านว่าอะไร เป็นคำนามชนิดไหน ห้ามบอกหันหน้ามาหาครู
ไม่พูดเลย
สิบ อ้าว มันอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเรียกว่าอะไร นักเรียนกลุ่มนี้นักเรียนอยู่กันเป็นกลุ่มเรียกว่าอะไร อ้าวใครตอบได้บวกหนึ่ง สาอะไรสมุหนามเพราะว่า มันอยู่รวมกันเป็นกลุ่มถูกไม่ถูก ถูกไม่ถูกถูก อ้าวเมื่อกี้ใครชนะ ผู้ชายผู้ชายเอาไปบวก บวก บวก อันนี้เลขอะไร บวกสรุปบวกอะไร บวกหนึ่งเขียนเขียนในสมุดเลยบวกหนึ่ง อ่า วันนี้เราได้อะไรไป การแยกคำอะไรคะ คำนามซึ่ง จะทำให้เรารู้จักคำต่างๆได้มากขึ้น เราจะได้รู้ว่าคำนามคำที่เราเรียกกันเนี่ยมันเป็นคำนามชนิดไหน อ่ะก่อนที่เราจะไปกินข้าว คำนามมีทั้งหมดกี่ชนิด ห้าชนิดอะไรบ้าง อ่ะอย่าเพิ่งอันที่หนึ่งคือ สามสอง สาม สี่ ห้า อ่า ก่อนที่จะไปขอหนึ่งคน อ่าใครยกมือก่อน อ่าจ๋าลุกขึ้น คำนาม คำนามทั้งห้าชนิด ทำไมเราต้องเรียนคำนาม เพราะเราจะได้อะไร อ่า อะไรอีก นอกจากรู้คำนามแยกได้มากขึ้นทำให้เราได้ไง ได้อะไร อาจจะจ๋าเลือกใครมาช่วยตอบ อ่าสงกรานต์ลุกมา คำนามทั้งห้าชนิดเนี่ย เราแยกไปแล้วเราจะได้อะไร ได้ความรู้เรื่องอะไรล่ะ เออคำนามทำไมเราถึงเรียนคำนามเพราะอะไร อะไร
ผมรู้
เอาปอเช่มา
เช่เช่ เพราะอะไร เช่บอกเรื่องถุงเพราะอะไรเนี่ย
เออ เราจะได้รู้ว่าคำนามชนิดไหนใช้ยังไงใช่ไหมอ่ะ แยกได้ อ่ะนั่งที่ มีการจะเอาการบ้านไหม คำถามวัดใจ ถ้าตอบถูกไม่มีการบ้าน คำว่า ครูฝ้ายเป็นคำนามชนิดใด วิสามัญนามเพราะว่า มีชื่อเรียกที่มันเป็นยังไงเฉพาะเจาะจงถ้าเป็นคุณครูเฉยๆจะเป็น วิสามัญนามเพราะว่าอะไร ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงอ่าคำนี้เราก็จะได้รู้จักกับคำนามทั้งกี่ชนิดห้าชนิดเดี๋ยวมาต่อคาบหน้าก็คือคำอะไรคำกริยา อ่าหัวหน้าห้องบอก เอางานมาส่ง โตแล้วค่อยมีนาฬิกา